วันนี้นะครับก็เราออกมาแถวกลางทุ่งเนาะ เสี่ยสุพจน์ก็มาถอนไอ้ไส้เอี่ยน ส่วนพี่อ้ายก็จะฉีดพ่นฮอร์โมนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นฮอร์โมนหรืออะไร ยากันฮอร์โมนนะครับผม บำรุงต้นข้าวนะครับ ช่วงนี้ข้าวกำลังสวย กำลังสร้างรวงนะครับ ก็น่าจะ มื้อละจักถังเนี่ย
ฉีดเป็นมะลิน้อย
บ่ ผมฉีดไปแล้วสองเทื่อ เดี๋ยวจักหน่อยๆ พอมันสอดๆ เนี่ยก็สิไปใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง
มันจะมาเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
ทั้งดินทั้งใบนั่นแหละ
เป็นฮอร์โมนน้ำสีดำและน้ำสีเหลือง สีเหลืองคืออะไรนะ ไข่บ่
อ๋อ อันนี้ฮอร์โมนไข่ อันนี้ของ
ฮอร์โมนไข่กับอันนี้
ซิงค์ของแอมเวย์
อ๋อ ของแท้เด้ แอมเวย์ของราคาแพงนะครับ
ครับ
แต่ก่อนก็ 4T ก็ 650 ซองเล็กๆ นะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ของแพงๆ นะครับผม เกษตรบ้านเราถ้าทำเองได้ก็จะดี
ไม่ต้องไปซื้อเขา
ฮอร์โมนไข่ ใส่ชูรสใส่อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เขาจะมีกฎ มีสูตร น้ำหมักไอ้ พด 2 พด 4 พด 6 อะไรนะเยอะแยะ ใครทำเป็นนะครับ สำหรับใครที่ทำเป็นก็จะดีต่อนาข้าว ตอนนี้เสี่ยสุพจน์ก็ถอนแต่ต้นไส้เอี่ยนมากองอะยะเต็มทางอยู่นะครับผม ข้าวตั้งใบดีไม่ล้มแน่นะครับ แต่ข้าวที่นาผมมันล้มหมดแล้ว มันงามเกินครับ เดี๋ยวก็มาดูไอ้เนี่ย ทางเข้าน้ำท่วมแล้ว ทางเข้าบ้านกลางทุ่ง ว่าจะเอาอันนี้มา พอดีผมออกมาเอาแกงเห็ดมาให้เสี่ยสุพจน์เขา เอามาฝากนะครับ ยามเช้า ทางเข้า โอ้ ปลาแล่นแซวเลยไหม ปลาแล่นแซวไหมสุพจน์ ปลาแล่นเยอะๆ เลยครับผม ปลาวิ่ง ปลาน่าจะเป็นปลาเข็งน้อยนะ น่าจะเป็นปลาเข็งน้อยนะครับมัน จุดๆๆๆ เต็มเลยนะครับ เอาแล้วทำไมไม่ระบายน้ำออก เปิดท่ออยู่นะครับ ดู โอ้ย เอามองมาใส่ เอามองมาใส่ โอ้ เอา เปิดท่อไม่ยังน้ำบ่ไหล เปิดท่อนิดเดียวน้ำก็ไหลไม่แรงนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน บรรยากาศยามเช้าครับผม ฝนตกแรงเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านครับผม สู้ๆ